คืออย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาดูรูปนี่คือกระทามหามายาคาถาแห่งมายามืด เอ้ยกระทามืดแห่งมายา อ่านี่คือนักรบนิรนาม ไม่ดิอันนี้ชื่อ เอ็ม เอ็น ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ย่อมาจากมอนเตอร์ ชื่อนักรบนิรนาม นี่ชื่อลาเต้ ช่องปกใหม่ของผม น่าเอง นี่ตัวลาเต้นะครับ ลองแก้ไขดูดูวิธีการทำผมนะ เอาแบบนั้นต้องสามสิบสี่วิแป๊บเดียวเอง แล้วก็ย้อมผม สีแดงนะผมในสีนี้ฮ่าดีมากเลยวู้ฮู้บลาบลาบลา นี่ชื่อ เอ็ม เอ็นทีเจ็ดศูนย์จะให้ดูวิธีการสร้าง
เอ๊ะกระบองเพชรแมวออกแบบไปนะ
สร้างแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บจริงๆ
เออเอาไปออกแบบมันเลย
โอเคเริ่มเติมสีนิดหน่อยภาพไม่ทันเลย ช่าง ต่อไปก็เป็นตัวนักรบนี้แล้วน้ำแล้วกัน สร้างง่าย เดี๋ยวนะ แบบนี่นี่นี่ก็ลงสี แต่ว่าแล้วมันกินตรงนี้แล้วก็บลิบแล้ว โคตรเร็วเลย มันไหม โคตรจะเร็วนี่คือกระทามืดแห่งมายา ดูที่ของผมนะใช่ไหมทัดแล้วก็นี้ว่า บี ศูนย์แต่ว่าเอามือกระทามืดดีกว่ากระทามืดจะดีกว่า แต่แล้วคาถามืดแห่งความตายคาถามืดแห่งมายา นั่นชื่อกระถามืดแห่งความตายอ่ะชื่อคาถามืดแห่งมายาแล้วกัน งั้นแค่นี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ